ชฎาเปิดเป็นไหม ไม่หรอกไม่หรอก ชฎาเปิดไม่เป็นมีแต่ผมนี่แหละเปิดให้ชฎาตลอด
นี่บอก
ผมบอก
แม่น
โอ้พี่ผู้ผาวะ
มาทำเอา กูเปิดน้ำให้น้อง
เคี้ยวนะลูกเคี้ยวเคี้ยวอย่าเพิ่งเล่น
ไง จะทำจากกินได้
กินอะไรคะ
จะมากินอะไรคะ
กินลาบเป็ดค่ะ
ลาบไก่
ลาบไก่
งำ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 
เพลงตัวนี้
อร่อย
เคี้ยว
คิ้วใคร
ธดา
สวยไหม
สวย
เที่ยวยาไหม ได้ขาว เท่าแม่
คิ้วขาว คิ้วงอก
<laughs> คิ้วขาวไหนตาโฮมดู
คิ้วงอก
ตาโฮมคิ้วขาว
ตาผมแก่แล้ว ตาผมแก่แล้ว
จะมากิน
กินข้าวยังไม่อิ่มให้กินแล้ว
เห็น
อะไรจะมากินอะไร
บอกแล้วก็บอกเนาะ อาจารย์ปีซ่าเนาะให้กินหอดเหล้าเดี๋ยวก่อนกันเนี่ย ไปซื้อให้ซื้อน้ำเหล้านะ
อืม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 
แล้วเบื่อหลาย
อืมอืมอืม
กับทำ
ที่บ้านเขา
ไม่ทำกินก่อนค่อยเล่น
โจมตีเหล้าเด้สันตอนนั้น
น้ำน้ำน้ำกับพ่อกบ
ทางไปน่าน
นั่งแล้วนี่ไงนั่งนี้แล้วนี่ไง นั่งข้างกันนี่เหมือนกันเลยเอาอ้าม
เขาไถคู่ไทยเหรอ
เอาเร็ว
ลองน้ำมา
นั่งกับใคร
ไปเฮ็ด
กับยายไหม
อ๋อ
เอาอ้ามก่อนนี่อ้ามก่อน
เข้ามาปั้นไหม
อ้าม
ไปเปิดทางน้ำเราให้ปลาลง กินปลาผู้เดียวได้สัน
อืม
หน่อยคว้างมองกัน
นั่งตรงไหน
เว้ย
นั่งตรงนี้
เหรอ
โอ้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 ตายตัวตายจับไปเลยนะ โอ้ยตายกู โอ้ย
กับจะหอม นั่งข้างล่างก่อน
ดาดานั่งเหมือนผู้ใหญ่เลยเหรอคะ
นั่งหย่อนขาเลย นั่งนั่งนั่งเหงื่อออกบนก่อนเลยลิ้น
เขาเราเยอะ
วันนี้ พี่คลินิกไม่มาพี่ขนุนก็ไม่มาฝนตก นะ วันนี้ฝนตกเขาไม่มาเขากลัวฝนตก นะก็เปียกฝนนะ
จึงชาใครจึงชาดา
เออชิงช้าใครชิงช้าดา
เธอได้ตาหนิกดูไหน
อืม
ใครทำให้ดา
ตาเด็กหมดแล้ว
หืม
ตาเด็กหมด
ใครทำให้ดา
มันเจอเด็กทำให้
อาบัก
เอาปากอ้ำเลยนะอ้ำนะอ้ำอ้ำนะ
อ่า
หนึ่งสองครับ ตรงนี้นะ คนเก่งตานะเนี่ย นี่เอาใหม่เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย นี่อาจารย์ เอาใหม่เลยนี่ กินใบไม้กินผัก กินผักก็เยอะจะได้ถ่ายง่ายๆว่า ว่า
มันคืออะไร
ก็ ก้านมันนะก้านใบผัก คือยังไงเนี่ยนี่ มันเป็นแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็กินใบนี่ก็เป็นกิ่งก้านมันนะ ก้านผัก